นี่ครับ แนะนำผ้าสองตัวนี้นะครับ worldClass นะครับ กับคิวคู่นะครับ คิวคู่ตัวนี้คือ super Run นะครับ สามสิบ ออนซ์นะครับ เนื้อผ้าขนจะสั้นมากนะครับ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับโต๊ะสนุกนะครับ ขนสั้นครับ อันนี้ก็ทางโรงงานแจ้งว่า ยี่สิบเก้า ออนซ์นะครับ แต่ขนก็รู้สึกจะยาวกว่านิดนึงนะครับ ผ้าก็ใช้ได้นะครับ ราคาถูกกว่า ถูกกว่าเยอะครับ ตัวนี้ราคาเกือบหมื่นสองนะครับ ราคาก็จะอัปเดตตามในเว็บนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งให้ตัดสินใจเอานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือผ้าจริงนะครับ ตัวนี้คือ worldClass ด้ายแดงนะครับ ยี่สิบเก้า ออนซ์ครับ ดูเนื้อผ้านะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ หกพันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้ ก็เลื่อนๆนะครับ รูปกลับมาก็คือย้อนขนนะครับ ก็จะสากๆนะครับ นะครับ ถ้างบไม่เยอะก็แนะนำตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้จะบางกว่า เทียบเทียบกันเลย เอาเป็นคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ พอกันนะเนาะ พอกัน เดี๋ยวจะมีภาพโหมดแมคโครหลังคลิปนะครับ ก็แถมอีกนิดนึง เฮนเวิร์ด นะครับ เฮนเวิร์ด เราก็มีนะครับ เฮนเวิร์ด จะมีด้วยกันสองรุ่นนะครับ ราคาก็อัปเดตในเว็บเลยแล้วกันนะครับ ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้าครับ ก็แนะนำยี่สิบเก้าดีกว่า ยี่สิบเจ็ด มันลื่นไป บางไปด้วย แล้วก็ขาดง่าย เอายี่สิบเก้าดีกว่าครับ ดู ดูขนนะครับ ก็แทบจะไม่มีขนเลยครับ เดี๋ยวชมตัวอย่างผ้าใต้คลิปเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ เฮนเวิร์ด เดี๋ยวดูยี่สิบเก้าออน เฮ้ย เดี๋ยวดูยี่สิบเจ็ดออนนะครับ ขนก็น้อยมาก อันนี้ อันนี้คือ คิวคู่นะครับ คิวคู่รุ่น super Run ครับ สามสิบออนยอดนิยม เนี่ยตัวนี้ก็แนะนำเลย ราคาเกือบหมื่นสองนะครับ จะพยายามขายไม่เกินหมื่นสองนะครับ นี่ครับ ยังมีผ้าอีกหลายตัวไปดูในเว็บเอานะครับ เอเวอเรสต์ก็ขายดีมาก หกพัน กว่าบาท หกพันถ้วน หกพันถ้วน ยอดนิยมเหมือนกัน ราคาถูก ก็มีอุปกรณ์มากมายไปชม ไปชมกันเองได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับ